สวัสดีครับพบกับช่องนักเตะหัวร้อนอีกครั้งนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามช่องนักเตะหัวร้อน ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับฟังข่าวเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องโปเชตติโนตอบคำถามเรื่องกัปตันทีมเชลซีคนต่อไป บิ๊กบอสชาวอาร์เจนตินออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นกัปตันของทีมสิงห์บลูคนต่อไปหลังจากที่แนวรับจอมเก๋าชาวสเปนิชย้ายออกจากทีมไปอยู่กับทัพตราหมีในตลาดซัมเมอร์ มาริซิโอ โปเชตติโนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องกัปตันทีมคนใหม่ หลังจากที่เซซ่า อัสปิลิกวยต้าแนวรับจอมเก๋าชาวสเปนย้ายออกจากทีมไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริด ในลาลิกา สเปน หลังก่อนหน้านี้มีข่าวมาอย่างยาวนานแล้วว่าอัสปิลิกวยต้าเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาทีมดังในลีกสูงสุดของแดนกระทิงดุเมื่อซีซั่นก่อนแต่สุดท้ายไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่ล่าสุดแนวรับวัย สามสิบสาม ปีจะตัดสินใจปิดฉาก สิบเอ็ด ปีในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วย้ายไปอยู่กับทัพตราหมีเป็นที่เรียบร้อย และนอกจากที่เชลซีจะเสียแนวรับคนสำคัญไปแล้วพวกเขายังต้องเสียกัปตันที่เป็นหัวใจของทีมไปด้วย นั่นทำให้มีข้อสงสัยว่านักเตะคนไหน ในทีมตอนนี้จะเป็นนักเตะในใจของโปเชตติโน่ที่จะได้ขึ้นกลายเป็นกัปตันทีมคนใหม่ อย่างไรก็ดีล่าสุดโปเชตติโน่ได้ออกมาตอบถึงประเด็นนี้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขายังไม่ได้มีใครในใจ เนื่องจากตอนนี้เขาต้องการที่จะพบปะและทำความสนิทกับนักเตะทุกคนในทีมเสียก่อน กัปตันทีมคนต่อไปเหรอ เราต้องทำความสนิทสนมกับทีมซะก่อนกุนซือชาวอาร์เจนตินตอบคำถามเรื่องกัปตันทีมคนต่อไปของ เชลซี เราต้องทำความรู้จักกับผู้เล่นทุกคนผมคิดว่าผมต้องเข้าถึงผู้เล่นให้ได้ก่อนผมต้องรู้สึกถึงความมุ่งมั่นคาแรคเตอร์และบุคลิกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือการมองจากภายนอกและการทำงานร่วมกันกับพวกเขาทั้งในแง่บวกและแง่ลบ อย่างที่บอกไปเราต้องทำความสนิทกันก่อนเรามีผู้เล่นที่มีประสบการณ์และจากนั้นเราก็จะมาตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเป้าหมายในการเสริมทัพของเชลซีในยุคของมอริซิโอ โปเชตติโนในตอนนี้น่าจะเป็นมอยเซส ไคเซโดกองกลางสารพัดประโยชน์ของไบรตันแอนโฮฟอัลเบียนหลังล่าสุดพวกเขาเสียตัวเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์จอมเก๋าไปให้กับอัลอิติฮัดในซาอุดีอาระเบีย โปรลีก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวที่มานำเสนอในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ช่องผมให้ด้วยนะครับแล้ว เราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำคลิปต่อๆไปมาให้รับชม และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ